สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ เราจะมาทำยอดทุเรียนกันนะครับด้วยการใช้ปุ๋ย เอ บี กันนะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ย A นะครับอันนี้ก็คือปุ๋ย B วิธีการใช้ที่ที่เราจะใช้นะครับ เอ่อ เราจะผสมในอัตราส่วน ปุ๋ย A นะครับเราจะใช้อัตรา สองส่วนนะครับ นี่อันนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็กะเอา มันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ปุ๋ย A สองส่วนแล้วก็ปุ๋ย B หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเราใช้แบบ วิธีแบบลดลาดทางดินนะครับ มันก็จะ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอัตราส่วนนะครับผมจะใช้ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับสำหรับปุ๋ย เอ บี ที่เราผสมแล้วนะครับ ขวดนี้ สามร้อยนะครับ ก็จะใช้ประมาณสักครึ่งขวดนะครับ ก็จะผสมลงไปในน้ำสิบลิตรนะครับ นะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ เอาไปลดรอบโคนต้นทุเรียนนะครับตามมาครับ เอาถือหน่อย ถือหน่อยถือหน่อย อันดับแรกนะครับ ทุเรียนที่เราจะใช้ ก็จะเป็นช่วงที่หลังเพสลาดนิดหน่อยนะครับใบเริ่มเริ่มแก่นะครับนี่ ใบเริ่มแก่แล้วก็จะทำการ ลดลาดนะครับ ตามรัศมีปลายใบนะครับ ก็ลดไปเลย แล้วก็รอจนกว่าใบเขาจะ ยอดเขาจะแทงออกมานะครับ รอให้ใบแทงยอดอ่อนแบบนี้ครับ เนี่ยใบเริ่มแทงนะครับ เราก็จะเริ่มใช้ ปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับ จะหมักเองหรือว่าซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะครับแต่ว่าของเราจะใช้สูตรนี้ครับ นี่ เราก็จะใช้ปุ๋ยหมัก โรยตาม ออกนอกทรงพุ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการ ล่อให้รากเขาออกมานะครับ สำหรับต้นไม้ รากแตกก็คือยอดแตกนะครับมันจะทำให้ ยอดเขาสมบูรณ์ขึ้นนะครับใบใหญ่ใบ มันเงานะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการทำยอดทุเรียนของที่สวนเรานะครับ ถึงตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามสัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นว่า ทุเรียน ของเราโตขึ้นนะครับ ก็จะมียอดใหม่แทงออกมานะครับ ช่วงที่หลังเพสลาดเราก็ทำแบบขั้นตอนเดิมนะครับ ไปเพสลาดแล้วก็ลดลาดอีกรอบนึงนะครับ พอเขาแทงยอดออกมาเราก็ ให้ปุ๋ยหมักนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็รักษาไม่ให้ แมลงมากัดแค่นั้นเองนะครับสำหรับทุเรียนเล็ก ของสูตรที่เราทำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ